สุขสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรับชมช่องสาวสุยบ่ใจเนาะพี่น้องเหมือน <coughs> มื้อนี้ มื้อนี้อีกแล้วพี่น้องไอ้ผมหลายเพื่อมื้อนี้เนี่ย ก็ มาเบิ่งเนาะยายเงิงเพิ่นสิไปสอน เพิ่นย้านน้ำบกก่อนเพราะว่ามื้ออื่นวันศีลเอาบ่ได้พี่น้องเอ้ยส่วนกะเฮาก็กำลังงามไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ยังลูก ลูกดิกก็ลงมานำพี่น้องเลย เฮาเฮาก็มาแต่ปากช่องแล้วก็ลงมาเลยพี่น้อง เพราะว่า บ่มีไผอยู่ อุ้ยกาพี่น้อง อันนี้สิเป็นว่าใจหวานเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้น แต่ว่าหญ้าก็เริ่มหลายคือกัน นี่นะกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย บ่ใจเด้อเป็นคนหว่านตัวนี้ ตัวนี้ <coughs> สองไร่ ตัวนี้ก็สิบ่อันอันนั้นปานใดอยากห่างแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนหว่านน่ะมันก็ฝนตก ดีแต่มันบ่โฮมพี่น้องคันฝนตกแรงอะมันโฮมเขาเจ้าว่า โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวนี้เป็นพ่อใหญ่พามเพิ่นหว่านพี่น้อง พ่อใหญ่พามหว่านก็สิถี่แน่พี่น้อง ก็สี่ตาก็สิพอหน้าอยู่เนาะเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิห่างแน่จักหน่อย ไปเบิ่งพี่น้อง ว่าเป็นอะไร ต่อเนาะ ไปเบิ่งกันอยู่พุ่นแหละพี่น้อง เอ้ามีผู้สอนนำเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งก่อนว่าผู้ใดสอน อืม ว่าจะเพิ่นสิได้บ่พี่น้อง ไป ไปเบิ่งดูพี่น้อง กำลังสิฮอด <coughs> มาปะตาพี่น้องมันมาสอน แม่น้อง นุ่ยพี่น้อง ได้อยู่บ่ป้า โอ้ กับกิ่งแก็บพี่น้องเอ้ย เบิ่งหาได้หลายปานใด <laughs> ป้าโตได้หลายเติบเนาะ สอนมาแต่ไสแล้วนี่นะหรือสอนแต่เฮิงเลย
เฮิงเติบแล้วแต่สี่โมง
โอ้พี่น้องเอ้ย อืมจ้ะ แมงดาหน่อยครับ มากับบรรดากินแกบบ่โอ้ย งานได้เนาะเออได้หลายเติบสิเมื่อแล้วบ่นี่
ว่าสิขึ้นเมื่อว่าสิหลอกเมื่อ
เออ อุ้ยเหนียวตัวบักใหญ่อันนี้นะ เออจ้ะ
เออมึงเด้ ยังเหนียวครบ
เหนียวครบ <laughs> อ่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาสอนพี่น้อง
เฮ็ดไปอยากไปนำบ่มาสอนก็ได้เน็ตตัวหนึงนี่นะ
ใช่
นะ
เออเอาแม่นั่งพี่
เอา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 เป็นขาเลย
ลงนะแข่ง
พี่น้อง
อ้อม
โอ้
เกี่ยวผมขึ้นมา
ไฟแต่พุ่นแย่งๆกันไปแบบแบบเดียวพุ่นพี่น้อง
พูแล้วลงมันมีอยู่ไห้ช่องไห้นี่แหละ
อืมเราสิลงไปแข่งเนาะ ไปพี่น้องไป โอ้แถวนี้เป็นตามีเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย โอ้โหเขาจะเอาวิธีตัวพวกยังไง ไปเบิ่งแง่งๆเพิ่นพี่น้อง พูดนักใหญ่ทั้งเงือบอยู่ผู้เดียวผมป้าตะเวนยามค่ำพี่น้องเอ้ยตะเวนใกล้สิตกดินงามอยู่ได้อพี่น้อง โอ้ย แบบว่าอยากอยากไปเบิ่งนะพี่น้อง อยากไปเบิ่งแบบอยู่ผาอยู่ภูนะพี่น้องใกล้ๆผาใกล้ๆภูเวลาขึ้นไปท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวอยู่พี่น้อง แบบ แบบว่าเฮาไปเที่ยวไปเที่ยวในอันอันนั้นนะ ไปเที่ยวแล้วมันน่าสิงามนะเวลาตะเวนตกดินนะพี่น้อง ตะเวนใกล้สิตกดินนะมันงามเลยพี่น้องอยากไปอยู่ครับ บ่มีโอกาสแล้วก็ บ่มียานพาหนะพี่น้องเอ้ย ก็ <coughs> เฮาก็อยากไปเที่ยวอยากไปชมให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เฮาสิ ก็อยากไปอันแหละเฮ็ดได้แหละมันก็เอิ้นว่า ไม่มีเวลาเลยว่าไม่มีโอกาสนะพี่น้อง แต่แต่ว่าเอาแหละพี่น้องเอ้ย นี่ในน้องหน่อยนะมันบ่อนอยู่บ่อยๆ มึงเป็นพี่น้องสิได้บ่ สิได้คือเขาเจ้าว่าเขาเจ้าได้บิดแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่
ว่าเขาเจ้าสอนมาให้แน่เนาะ
อืม
ทำไมสู้มาแต่เว้นเขาว่าสิชวนมือลงสองอยู่ หน้าเช้าหน้าเช้าทิ้งอย่างนี้นะ
อืม มีแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่
อืม
พอดีละมือฮื้อพอดีน้ำแห้งกว่าเก่า
อืม
แห้งลองสอนใหม่ ให้พ้นบ่ตกพี่น้องเอ้ย มึงดูเพิ่น
กราบสบายดีพี่น้อง มาเบิ่ง ละหวกน้ำขอนพี่น้องเอ้ย
มันขอนเด้เพิ่นเลยอยากมาพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งละหวกน้ำขอน มันจะว่ามันอันน่ะ มันน้ำขอ
อย่างนี้
นั่น
เออ นี่ ตักเงยตักเงิบมานี่นะพี่น้องเอ้ย
อืม ละฮวกน้ำคอนจะว่าลงมาบึง มื้ออื่นผัดวันชิ้นเลย บ่ได้หากินว่าซะซะ
เด้อพี่น้องป๊าดตัวน้อยกำลังน้อยนะกำลังขึ้นเนาะกำลังใหญ่
อืมละฮวกกบน้อยอืม
อืมกบน้อยพี่น้องตัวนี้ จะเก็บ
คำมื้ออื่นนี่บกเบิดเนาะ
อืม
เดี๋ยวว่า แม่ย่างมาเอา
เดี๋ยวมันแห้งก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
มันหักตัวบ่ใหญ่คือของกระเจ้าออกได้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ มันกบน้อยอันนี้กบ
อืม
มาหาอยากมันไปค้าไปแข่งแล้วแบบว่าแม่มันน้อยหั้นนะ
อืมไอ้พวกตัวนี้มันแม่น้อยพี่น้องคันแม่ใหญ่มันสิตัวใหญ่
เออแม่น้อย คันแม่ใหญ่น่ะตัวใหญ่ อันนี้แม่น้อยนี่ไปค้าไปแข่งแล้วนี่
อืม
ฮะ เนาะ คันแม่ใหญ่นั่นโตก็ใหญ่
อืม
แม่น้อยอันนี้ ป้าน่ะอันละฮวกเขียดแอกเนี่ย
โอ้โหก็มีหลายชนิดได้พี่น้องเอ้ย
เออละฮวกเขียดแอกอันนี้ นี่
อืม
แม่ว่ามันก็บ่คมหั้นนะคันละฮวกเขียดโม่แล้วคืน
อืม
เฮาเอาแล้วมันคมมันคืน
มันสองแบบสามแบบตัวน้อย
อืม จะว่ามื้ออื่นนี่ย่านมันแห้งจะว่าย่างลงมา
มันจะเป็นแขกเป็นขาบ่แหละตัวน้อยกับพี่น้องเอ้ย
เออ ไปเขกไปค้าแล้ว หน้าให้นั่นมันมันตัวใหญ่นะหน้ามันเท่าจริง
ให้ให้เขาเจ้าสอนนะ
อืม
เออเขาเจ้าสอนมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสอนกันหลาย ได้หลายสมควรพี่น้องเอ้ย พี่พี่มันแหลดมาพี่ล่ะ
หลาย หลายหั่นแหละ
อืมแหลดมาพี่ล่ะ
ของมันน้ำคอนพี่น้องเลย น้ำคอนนะ มันละหวกอยู่ละหอกกะห้อม
อืม
อันนี้ก็เห็นมื้อนั้นดอกอันนี้
สอนขึ้นมาบ่ได้ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันได้บ่หลาย
เออได้บ่หลายมันน้ำขอนมันเบิดแหล้ว
แต่น้อย
มันตัวน้อยกบน้อยว่าซะแม่มันน้อย
อืม
ป้าน่ะไม่แข็งไม่ขาอะไรน้อยๆว่ะ
ไก่ไก่สิ
เออ
เวลามันเป็นแข้งเป็นขามันก็สิตัดหางมันพี่น้อง
อืม ต้านหางเลยก็ไปกบน้อย
แม่นเป็นกบตัวน้อยๆนี่ ปกติบ่ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ สอนอยู่ไปเลี้ยงเนาะ
อืม
มีมีอยู่ครับผู้ใดแต่ส่วนมาก
ผู้ผู้เขาเจ้า ผู้เขาเจ้าเลี้ยง
อะไร
คันคันแบบนี้นะ แล้วหวกเขียดโม่เพิ่นว่า
อืม
กินแล้วเพื่อน
เอาบ่ได้ตัวนี้พี่น้อง
เออหึ่นว่าจะซะมันชี้หึ่นหึ่น
อืม
ผู้ลางคนก็เอาอยู่
อะไรอะไรงัวงัว โอ้พี่น้องเลยอันนี้สิเป็นหน้าเขา แม่เฒ่า เจ๊ดำเนาะพี่น้องหรือว่า ทางนั้นจะเป็นนาเขาอั่นพ่อเฒ่าฮิปเนาะพี่น้อง
หน้าแม่น้องเทน
หรือพ่อเฒ่าบอย แม่นบ่
หน้าแม่น้องเทนเป็น
แม่นบ่ตัวนี้น่ะ
อือ
อ๋อ
แม่แต่ให้นี่ลงมา
ตัวนั้นน้อง
ของเจดำให้เด้อ
อืม ได้ก็ได้บ่นั่นพี่น้อง ได้อยู่แต่บ่หลาย ก็หลายเติบแล้วเนาะ
อืม
ส่ำนี้ก็โอเค
อืม
ของอาสวิงเนาะพี่น้องบ่แม่นว่า อันนั้นเนาะ
แม่นบ่ผู้เจ้าเพิ่น
จักเด้
โหลดแต่ว่าแดงๆ
รถแต่ว่านั่นนี่คนนี่ เขากินกล้าบ่ได้เด้
บ่แต่ว่า
หมอก็เด้น่ะกุกนั่นน่ะบ่แม่นบ่
กุกตะแบงนะย่านอยู่ลุ่มกุกตะแบง
อือ ย้านงูกินกล้าพี่น้องเบิ่งดู
อืม
อันเด้น่ะเจ้าของลุกแล้วก้องแก้งแล้วพี่น้อง
ลุกแล้วบ่
ลุกแล้ว ลุกแล้วย่างใส่แล้วบับๆแล้วคือสิแม่นลงกล้าแล้ว
อืม น่าเพิ่นบ่เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเนาะบ่
แล่นแล้วพี่น้อง <laughs> แต่มันบ่เห็นดอกมันไกลพี่น้องเอ้ยแล่นแล้ว อย่าไปบุใส่เฮากันเฮาซะเนาะบาด ไปบุเข้าหันก็พอดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ได้ดำกันพอดี ฝนตกมาก็ใส่ปุ๋ยเข้าก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้ดำพี่น้อง
อืม เดือนนี้ค่อยนะคันมัน
แม่น
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละดำคือว่า
ก็บ่แน่มื้ออื่นมื้อฮื้อก็อาจสิดูดน้ำแล้วเอาปุ๋ยใส่ เขาว่าฝนมันสิหยุดเขาว่า
อืมจังว่านั่นแหละยังว่า
จั่งว่าย้านฝนปะเด้อพี่น้อง
ได้ยินว่าพ้น เอฟ ซี เพิ่นเว้าว่า พ้นบ่มีสองเดือน
นั่น พอดีสองเดือนกล้าบั้งพอดีพี่น้อง
อืมจังว่า บ่พาอยากให้ใส่ปุ๋ย
เอาเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย เจ๊ดำก็ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าสิกินแต่คน
อิหยังก็กินกันพี่น้องเอ้ย
อืม งูนกนั่นแหละกินเบิดนะ
แม่น เจ๊ดำก็ลงมาเบิ่มๆเบิ่มพี่น้องพู้น
บ่พระเจ้าจะพูดว่าคือหูจ้าว่าละห่วงน้ำตกเนาะ
<laughs>
ฮะ
พระเจ้าอยู่ทางบ้านอัน น้องแต้กูบ่คือหูจ้าละห่วงน้ำ
ว่า บ่จักอะไรของมาสอนมือซื่อนี่
บัดเฮาบ่หัวบ้านน้ำโมงเฮาบ่คือบ่จ้าว่าละห่วงน้ำ
พี่น้องเอ้ย
ไผสิจัก
เดี๋ยวเห็นมันใหญ่งงสวิง หอยโชกว่าบับลงมาย่างมาเบิ่งพี่น้องสบายดีพี่น้อง
<laughs> ตั้งปะไว้ให้นกหนูกินซื่อๆบ่ได้
อืม
ยังว่านะ
แล้วเบิ่งเขาเจ้าสอนไปโตส่ำนิ้วมือนิ้วมือนี่
อือจุ่มเมตามาว่ากันได้บักหลายได้
มันเว้าโพด อืม
เมเมตาใช่
เอ้าเมตามันน้ำเกลือน่ะ
มาสอนพี่
อือบ้านเขาเจ้ามันบ่มีน้ำ
โอ
โอ้
มาพี่
้
ปีนี้เฮาบ่ได้กินละหัวปะเอ้ยว่าซั่น
ป๊าด
บ่ได้อัน
อืม
อันทงเมบักพ่นก็บ่ได้มีน้ำได้
อืม
มีแต่ในนี่ล่ะเขตนี่
เฮาอันเฮาลงไปสอนอัน
มี มีแต่ทงเฮานี่นะ
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นมาเติมเน็ตดอก เพิ่นว่าเฮาลงไปสอนในหน้าลุงนะ น้ำนะน้อยหนึ่งละหัวก็นับโตก็คู่ว่าซั่น
เออ
เฮาก็ไปสอนทางหน้าเขาแควชองเถื่อพุ่นใด
คอยว่าสิไปอยู่
อืม
มีอยู่บ่
มันน้ำบกแล้วเดี๋ยวนี้
บกไว้แล้ว เขาก็บอกคอยอยู่ อันสาวตอดสาวตอดน่ะนะ แม่บักคอดน่ะได้
เออ จากแล้วทางหน้าเขาอัน แม่อีสี
เพิ่นบอกคอยอยู่ว่า หน้าเด้อหน้าอันไม่อ้วนเด้อต่อหน้าสาวผ้า เพิ่นว่า
อืม
เฮาหักบ่ได้ไป
มีอยู่
อันนี้ก็สิเฮาลงมาเฮาย่านมันบกเบิด มันก็บกอะลีนี่
เอาเอาปานว่าอันเอาปลาน้ำโขนเนาะ
อืม
<laughs>
บ่เอาปลาน้ำขอนเสียได้ของมันขอน
<laughs>
เจ้าสิว่าได้จ้ะ ของปลาน้ำขอนกุ้งอันละห่วงน้ำขอน
บ่ได้บ่ได้ไปหาสายแจ้งอีกบ่บัดนี้ บ่มีทางจะไปแจ้งอีกบ่บัดนี้
ยังมีอยู่ได้
ทางใดอีก
ยังมีอยู่สายเจ๊
ทางใดไปทางใดต่อ
ผู้แลทางเก่าผู้แล
โอ้ยังกินกันอยู่
ยังมีงานอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ย
เออ อัน เพิ่งไปได้เฮ้ยรับเรื่องอ่ะ
อ้าววันพุธเขาอ่ะ
ฮะ
วันพุธ
รับเรื่องอันบ้านอันนี้น่ะได้
เออมันน่ะน้องพือน่ะ
เออเออเออ
มีอะไรได้ค่ะเขาติงว่ะ
เออ
แสดงแสดงว่าได้มื้อแล้วแมันบ่
มื้อวันพุธแม่นบ่
เออย่า เออย่าเขาเขาว่าเขาเมื่อวันนาวาอาวาน
อืมพี่น้อง เออ
ว่าวันพุธมีลำเรื่องอลี
โอ้
นาน้องพือน่ะ
เออ
ไปพี่น้องไป
มันสิได้ไปอยู่แล้วเนาะ
พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
ได้ไปเบิ่งแล้ว งานซ้ำท้ายบ่จัก